สาธารณสุขเตือนฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ทางกระทรวงเกษตรมี Kick Off ปฏิบัติการบรรเทาฝุ่น PM 2.5 ดัดแปรอากาศทั่วประเทศลดผลกระทบต่อสุขภาพครับ กดหัวใจและไปฟังกันต่อนะ ฝุ่น PM 2.5 จะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงปลายปีนี้ และก็ต่อเนื่องไปจนถึงต้นปีหน้าครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขครับก็ได้มีการเตรียมมาตรการรองรับสถานการณ์ PM 2.5 โดยเน้นย้ำกลุ่มเสี่ยงเฝ้าระวังผลกระทบด้านสุขภาพ และขอให้ประชาชนตรวจสอบคุณภาพอากาศก่อนออกจากบ้าน ผ่านแอปพลิเคชัน Air 4 Thai Air BKK Life D หรือว่าเช็คฝุ่นนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำตามระดับของค่าสีด้วย ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ Kick Off ภารกิจบรรเทาฝุ่น PM 2.5 ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตร เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนและยังเป็นการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือและพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศครับ ด้านกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมอบนโยบายให้กรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และภาคเอกชน เดินหน้าพัฒนาระบบแจ้งเตือนสถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ครอบคลุมทั่วประเทศผ่านระบบ Cell Broadcast แจ้งเตือนผ่านมือถือ แล้วก็เปิดแผนปฏิบัติการ 90 วันอันตราย 1 ธันวาคมปี 68 ถึง 28 กุมภาพันธ์ปี 69 ทำงานร่วมกันครับทุกหน่วยงานป้องกันและแก้ไขปัญหาฝุ่น PM 2.5 ตรวจควันดำรถยนต์ทุกประเภททั่วประเทศ ส่วนกรุงเทพมหานครครับก็ขอความร่วมมือให้หน่วยงานที่สามารถ work from home ได้ปรับรูปแบบการทำงานนะ เพราะว่าในช่วงวันที่ 5-7 ธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่อัตราการระบายของอากาศต่ำครับทำให้ฝุ่น PM 2.5 สะสมมากขึ้น และก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ อันนี้กรมควบคุมโรคครับยังแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพของตนเองสำหรับประชาชนนะครับในการรับมือฝุ่น หากจำเป็นต้องออกนอกอาคาร ให้สวมหน้ากากอนามัยป้องกันฝุ่นทุกครั้งนะครับ กดแชร์บอกต่อกดคอมเมนต์และกดหัวใจให้หน่อยครับ